بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการวันละหะดีษนะครับซึ่งรายการวันละหะดีษนั้นก็จะนำเสนอหะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดนะครับคำพูดการกระทำการยอมรับนะครับรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะมาจากการกระทำของซอฮาบะห์อะไรต่างๆนะครับแล้วมีการยอมรับของท่านนบีรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ จะนำมาเสนอกับท่านพี่น้องนะครับแล้วก็พูดถึงประโยชน์ที่ได้รับบ้างนะครับ ตามตามเวลาที่เหมาะสมในการที่จะอธิบายได้นะครับอธิบายหะดีษและก็สิ่งที่ได้รับ ฟาวาอิดนะครับ สิ่งที่ได้รับจากจากหะดีษเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอินชาอัลลอฮ์ก็จะพยายามนำเสนอกับท่านพี่น้องนะครับ พี่น้องหลายครับ ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดนะครับในประชาชาตินี้หลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นเพื่อนของท่านนบีเป็นผู้ชายคนแรกที่เข้ารับอิสลาม เป็นพ่อตาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีได้แต่งงานกับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาซึ่งเป็นลูกสาวของท่านอบูบักรนะครับท่านอบูบักรก็จึงเป็นพ่อตาของท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดก็จึงเป็นลูกเขยท่านอบูบักร เช่นเดียวกันท่านอบูบักรก็เป็นคอลีฟะห์ท่านแรกเป็นคอลีฟะตุลอาวันนะครับ ผู้ปกครองมุสลิมนะครับเป็นตัว ผู้ปกครองมุสลิมหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วาฟาตหรือเสียชีวิตไปตอนนบีอยู่นบีก็เป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำของบรรดามุสลิมเมื่อท่านนบีเสียชีวิตไปแน่นอนมุสลิมก็ต้องมีผู้นำมีผู้ปกครองท่านอบูบักรก็เป็นคอลีฟะห์ท่านแรกเป็นคอลีฟอัลคอลีฟะตุลอาวัน ครับ พี่น้องหลายครับท่านอบูบักรเป็นผู้ที่มีความถ่อมตัวอย่างมากนะครับ ทั้งทั้งที่ท่านนั้นเป็นผู้ที่ประเสริฐ หลังจากในอุมมะห์นี้นะครับหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านประเสริฐที่สุดนะครับ เรียกว่าก็ไม่มีใครเทียบในเรื่องความประเสริฐกับท่านอบูบักรได้นะครับในในในประชาชาตินี้หลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเป็นผู้ที่นอบน้อมนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวหะดีษที่ที่ยาวพอสมควร แต่มีส่วนหนึ่งที่จะนำเสนอท่านพี่น้องก็คือความถ่อมตนของท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซึ่งจริงในหะดีษนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมีเรื่องของการประนีประนอมที่ท่านนบีไปประนีประนอมแต่ว่าช่วงท้ายของหะดีษเนี่ยก็คือจะพูดถึง ความถ่อมตนความนอบน้อมของท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ทั้งที่ท่านอบูบักรเนี่ยนะครับได้เป็นอิหม่าม ตอนนั้นท่านนบีไม่อยู่นบีไป ประนีประนอมไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่คนเนี่ยมีข้อพิพาทกันแล้วนะและมันก็ได้เวลาละหมาดแล้วก็นบีก็ไม่อยู่ นะครับท่านบิลาลก็เลยมาหาท่านอบูบักร บอกท่านอบูบักรว่าเออนี่มันได้เวลาละหมาดแล้วนะท่านจะนำละหมาดเราไหม ท่านอบูบักร อันนี้ตอนนั้นท่านนบียังมีชีวิตนะครับยังไม่ได้เสียชีวิตแต่ว่าไม่ได้อยู่ ท่านอบูบักรก็บอกว่าได้ถ้าหากว่าท่านประสงค์ท่านบิลาลก็เลยทำการอิกอมะห์ท่านอบูบักรก็เลยนำละหมาด นำละหมาดพอเวลานำละหมาดไปได้สักพักหนึ่งอยู่นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มา ก็เดินมาจนกระทั่งมาอยู่ในซอฟแรก ผู้คนเห็นนบีมาแล้วแล้วอบูบักรนำละหมาดเอ้ยนบีมาแล้วนี่ก็อะไรครับ ตบมือกันตีมือกันตบมือกัน ท่านอบูบักรก็ไม่ได้หันนะครับ แต่หลังจากนั้นผู้คนก็เริ่ม เริ่มที่จะ ตบมือมากขึ้นนะ นะครับตบมือมากขึ้นนะนะ ท่านอบูบักรก็เลยหันมาก็เลยเห็นท่านนบี นะครับ ท่านนบีก็เลยบอกว่า อะไรครับให้ให้อยู่ในต่อไปคือนำละหมาดต่อไป นะครับนำละหมาดต่อไปท่านอบูบักรก็ยกมือสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ ไม่ครับ ท่านนบีเนี่ยบอกว่าให้อบูบักรชี้บอกว่าให้อยู่ต่อไปทำนำละหมาดต่อไปท่านอบูบักรเนี่ยสรรเสริญอัลลอฮฺ ต่อสิ่งที่นบีให้ทำอย่างนี้ให้นำละหมาดต่อไป แต่ด้วยกับความนอบน้อมความถ่อมตนของท่านอบูบักรแล้วเนี่ยนบีอยู่แล้วทั้งที่ตัวเองนำละหมาดไปแล้วนะครับแต่นบีอยู่เนี่ยตัวเองจะนำนบีได้ยังไง ทั้งที่สามารถที่จะนำต่อไปได้และการละหมาดก็ถูกต้อง นะครับ แต่ว่าท่านอบูบักรด้วยความนอบน้อมความถ่อมตนเนี่ยไม่ ถอยหลังมาครับ แล้วก็ให้นบีเป็นผู้ที่นำละหมาดผู้คน นะครับเมื่อนบีละหมาดเสร็จนบีก็บอกมึงทำไมอ่ะมีอะไรในละหมาดแล้วทำไมตบมือตบมือนี่มันของผู้หญิงเขา นะให้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์คนเป็นอิหม่ามท่านมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะได้หันมาดู อย่างนี้เป็นต้น อันนี้บอกกับผู้คนแล้วท่านนบีก็บอกท่านอบูบักรว่าอบูบักรทำไมทำไมฉันเนี่ยชี้ให้ท่านเนี่ยอยู่กับที่และนำละหมาดต่อไปทำไมท่าน ท่านไม่นำละหมาดต่อไปท่านอบูบักรพูดคำพูดที่เป็นความนอบน้อมมากนะครับ บอกว่าไม่สมควรนะที่ลูกของ อาบีกุฮาฟะห์เนี่ยจะนำละหมาดผู้คนแล้วนบีเนี่ยอยู่ด้วย ทั้งทั้งที่ตามหลักการศาสนาเนี่ยถ้าท่านอบูบักรนำแล้วนบีก็ยอมรับตรงนี้แล้วเนี่ยท่านอบูบักรก็สามารถที่จะนำละหมาดต่อไปได้ แต่ว่าไม่ครับท่านอบูบักรเห็นว่านบีอยู่ ก็นบีก็เหมาะสมกว่าสมควรกว่าก็ให้นบีขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้คือ การเล่าโดยสรุปจากจากเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวบทนะครับแล้วก็ดูเป็นช่วงเป็นตอนนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ช่วงท้ายเราก็จะ พูด เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องราววันนี้ อันอบิลอับบาสซะฮลิบนิซะอดินอัสซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บะละฆะฮุอันนะบะนีอัมรอิบนุเอาฟ กานะบัยนะฮุมชัรรุนฟะครจะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุศลิฮุบัยนะฮุมฟีอุนาซินมะอะ จากท่าน นะครับอันอบิลอับบาสอันอบิลอับบาสซะฮลิบนิซะอดินอัสซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านอบิลอับบาสซะฮบุตรของซะนะครับอัสซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบะละฆะฮุอันนะบะนีอัมรอิบนิเอาฟ กานะบัยนะฮุมชัรรุน นะครับ ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทราบข่าวว่าตระกูลบานีอัมรนะครับหรือบานีอัมรบุตรของอัลฟเนี่ยได้มีเรื่องขัดแย้งกัน นะครับฟะคอรจะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุศลิฮุบัยนะฮุมฟีอุนาซินมะอะ โดยที่นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกไปแล้วก็ทำการไกล่เกลี่ย นะครับระหว่างพวกเขาท่ามกลางฝูงชนที่อยู่ร่วมกับท่าน فحبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت الصلاة فجاء بلال إلى أبي بكر رضي الله عنهما فقال يا أبا بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس وحانت الصلاة فهل لك أن تؤم الناس قال نعم إن شئت นะครับหลังจากนั้นท่านก็ได้เล่าต่อมาว่า فحبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت الصلاة นะครับ โดยท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกกักตัวไว้ ทั้งที่ใกล้ถึงเวลาละหมาดแล้วกักตัวไว้ก็คือเขาพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้ได้ต้อนรับท่านนบีก็นบีก็ยังอยู่กับพวกเขา ฟะจาบิลาลุนอิลาอบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาฟะกาลยาอะบาบักรอินนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอดฮุบิซะวะฮานะติศศอลาตุ นะครับ แล้วก็บิลาลเนี่ยได้มาหาท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับแล้วกล่าวว่าอบูบักรเอ๋ยท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ถูกกักตัวไว้ทั้งที่ใกล้ถึงเวลาละหมาดแล้ว นะครับฟะฮัลละกะอันตะอุมมันนาซะกอละนะอัมอินชิตะท่านจะนำประชาชนละหมาดได้ไหม เขาตอบว่าหมายถึงท่านอบูบักรเนี่ยก็ได้ตอบว่าเขาตอบว่าได้ถ้าหากท่านต้องการ ฟะอะกามบิลาลุนอัศศอลาตะวะตะกัดดะมะอบูบักรฟะกับบะรวะกับบะรนนาสوجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف فأخذ الناس في التصفيق ฟะอักามบิลาลุนอัศศอลาตะวะตะกัดดะมะอบูบักรฟะกับบรวะกับบรอนนาสนะครับท่าน บิลาลก็จึงทำการอิกอมะห์ นะครับท่านอบูบักรเนี่ยก็ได้ขึ้นไปอยู่ข้างหน้า แล้วกล่าวตักบีรนะครับ ฟะกับบรวะกับบรอนนาสท่านอบูบักรเนี่ยนะครับกล่าวตักบีรประชาชนก็ได้กล่าวตักบีรก็คือเข้าละหมาดนะนะ วะจาอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัมชีฟิศซุฟูฟ ฮัตตากอมะฟิศศอฟ นะครับท่านมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินมาตามแถวจนกระทั่งมายืนในแถวแรก ฟะอะคอซันนาสุฟิตตัศฟีกประชาชนก็เริ่มตบมือเป็นสัญญาณ วะกานะอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุลายันตะฟิตุฟิศศอลาติฟะลัมมาอักษรันนาสุฟิตตัศฟีกิอินตะฟะตะ ฟะอิซารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอะชารออิลัยฮิรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะรอฟะอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุยะดะฮุฟะฮะมิดัลลอฮะ นะครับหลังจากนั้นเป็นไงต่อครับวะกานะอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุลายันตะฟิตุฟิศศอลาติฟะลัมมาอักษรันนาสุฟิตตัศฟีกิอินตะฟะตะนะครับ แต่ว่า อะไรครับท่านนบีก็มาแล้วแล้วก็มายืนในแถวแรกผู้คนเนี่ยก็เริ่มตบมือเป็นสัญญาณแต่ว่าอบูบักรเนี่ยก็ไม่ได้หันมามอง นะครับขณะอยู่ในละหมาดเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้หันมา เมื่อประชาชนตบมือส่งสัญญาณมากขึ้นเนี่ยเขาก็จึงหันมามอง ฟะอิซารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอะชารออิลัยฮิรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหันมามองก็ได้พบท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านหมายถึงท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับท่านก็ได้ส่งสัญญาณทำท่าให้เขาเนี่ยทำละหมาดต่อไป ฟะรอฟะอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุยะดะฮุฟะฮะมิดัลลอฮ์ นะครับ ท่านอบูบักรนี่ก็ได้ยกมือขึ้นและก็กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์สรรเสริญอัลลอฮ์นะครับ วะรอญะอัลกอฮกอรอวะรออะฮูฮัตตากอมะฟิศศอฟ ฟะตะกัดดะมะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะศ็อลลาลินนาส ฟะลัมมาฟะรกะอักบะละอะลันนาสฟะกาละอัยยูฮันนาส มาละกุมฮีนะนาบะกุมชัยอุนฟิศศอลาติอะคัซตุมฟิศตัศฟีก นะครับหลังจากนั้นวะรอญะอัลกอฮกอรอวะรออะฮูฮัตตากอมะฟิศศอฟนะครับ ท่านอบูบักรเนี่ย นะได้นบีก็อะไรครับส่งสัญญาณให้ให้ท่านอบูบักรเนี่ยนำละหมาดต่อไปท่านอบูบักรก็ยกมือขึ้นกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์สรรเสริญอัลลอฮ์ นะครับก็ไม่ได้นำละหมาดต่อไปแต่ท่านอบูบักรทำไงครับแล้วก้าวถอยหลังลงมาจนอยู่ในแถวไหนท่านอบูบักรก็ถอยลงมาอยู่ในแถว นะครับ ก้าวอะไรครับมามาอยู่ในแถว ฟะตะกัดดะมะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะศ็อลลาลินนาสฟะลัมมาฟะรอกะอักบะละอะลันนาสฟะกอละนะครับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขึ้นไปอยู่ข้างหน้าก็นำประชาชนหรือนำผู้คนละหมาด เมื่อเสร็จละหมาดท่านก็ได้หันมายังผู้คน นะครับแล้วก็กล่าวขึ้นว่า อายุฮันนัสมาละกุมฮีนานาบะกุมชัยอุนฟิศศอลาติอะคัซตุมฟิตตัศฟีกนะครับประชาชนทั้งหลาย เมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับพวกท่านในขณะกำลังละหมาดทำไมพวกท่านจึงใช้วิธีตบมือล่ะ นะครับ ทำไมจึงตบมือท่านนบีว่าอินนามัตตัศฟีกุลินนิซามันนาบะฮูชัยอุนฟีฟีศอลาติฮิฟันยะกุนซุบฮานัลลอฮ์ฟะอินนะฮูลายัสมะอูอะฮัดุนฮีนะยะกูลุซุบฮานัลลอฮ์อิลลาอินตะฟัต ยาอะบาบักรมามะนะอะกะอันตุศ็อลลียบินนัสฮีนะอะชัรตุอิลัยก นะครับนบีบอกว่า อะไรครับหันมาหาผู้คนละหมาดเสร็จแล้วหันมาผู้คนว่าทำไม ทำไมจึงตบมือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นทำไมจึงตบมือนบีว่าอินนามัตตัศฟีกุลินนิซาแท้จริงการตบมือนั้นนะมันสำหรับผู้หญิง มันนาบะฮูชัยอุนฟีศอลาติฮิฟันยะกุนซุบฮานัลลอฮ์ฟะอินนะฮูลายัสมะอูอะฮัดุนฮีนะยะกูลุซุบฮานัลลอฮิอิลลันตะฟะ อิลลันตะฟะตะ นะครับนบีบอกว่า ผู้ใดที่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยขณะที่เขากำลังละหมาดให้เขากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ เพราะจะไม่มีใครเมื่อได้ยินคำว่าซุบฮานัลลอฮ์นอกจากเขาจะต้องหันมาดู และนบีตอบว่ายาอะบาบักรมามานะกะอันตุศ็อลลียบินนัสฮีนะอะชัรตุอิลัยกอบูบักรเอ๋ยอะไรที่ยับยั้ง ท่านไม่ให้นำประชาชนละหมาดต่อไป ขณะที่ฉันส่งสัญญาณให้ท่านทำเช่นนั้น ฟะกาลอบูบักริน มากานะยันบะกีลิบนีอบีกุฮาฟะตะอัยยุศ็อลลียบินนัสบัยนะยะดัยรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ นะครับฟะกาลอบูบักรินมากานะยันบะกีลิบนีอบีกุฮาฟะอัยยุศ็อลลียอัยยุศ็อลลียบินนัสบัยนะยะดัยรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูบักรจึงตอบว่าไม่เป็นการสมควรที่บุตรของอบีกุฮาฟะจะนำผู้คนหรือนำประชาชนละหมาดทั้งที่มีท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ด้วยมุตตะฟะกุนอะลัยฮิบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุมัลลอฮ์ พี่น้องหลายครับนี่ เป็นหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ในหะดีษหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ที่บอกว่าแล้วก็เป็นหะดีษที่ยาวพอสมควรนะครับ ซึ่ง อย่างที่ได้บอกไปว่ามีเหตุการณ์นะนะว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทราบข่าว ว่าตระกูล อัมบุตรของอัลฟเนี่ยก็มีเรื่องขัดแย้งกัน นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ออกไปเพื่อทำการอิสลาห์ ปานีปานอมนะครับพยายามไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ซึ่งก็มีผู้คนอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย นะครับอันนี้เราได้อะไรได้ตรงนี้ก็คือว่า เรา ได้ตรงนี้ก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นผู้ที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้วยกับตัวของท่านเอง และแน่นอนครับก็ผู้คนเนี่ยก็จะยอมรับ นะเมื่อท่านนบี ตัดสินอะไรแล้วเนี่ยนะก็จะยอมจะน้อมรับจะยอมรับโดยโดยสดุดีแหละนะครับเมื่อท่านนบีตัดสิน ก็นบีก็ไปตัดสินไปไกล่เกลี่ยนะมันมีปัญหากัน ซึ่งเมื่อนบีไปเนี่ย เทฟาฮูบิซาเนี่ยก็คือคำว่ามะฮบูสนะนะถูกกักถูกขังไว้หมายถึงว่าเขาเนี่ยก็ เชิญหรือว่าให้นบีเนี่ยอยู่เพื่อต้อนรับท่านนบีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้เวลา ซึ่งท่านบิลาลเนี่ยก็มาหาท่านอบูบักรบอกว่าท่านอบูบักรแท้จริงท่านมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ถูกกักตัวไว้ก่อนฮูบิซา ถูกกักตัวไว้เนี่ยก็หมายถึงอะไรครับเขาเนี่ยเอาตัวท่านนบีไว้ต้อนรับท่านนบีเนี่ยนบียังไม่ได้มานะครับ อ่าเอานบีไว้ก็ก็เลยเหมือนว่าถูกกักครับฮูบิซา นะแล้วก็ได้เวลาแล้วท่านอบูบิลาลนี่ก็บอกท่านอบูบักรว่าจะนำละหมาดผู้คนไหมอ่าท่านอบูบักรบอกว่าได้ถ้าหากท่านประสงค์ท่านบิลาลก็เลยทำการอิกอมะห์ นะท่านอบูบักรก็มาขึ้นมาข้างหน้าทำการตักบีรผู้คนก็ทำการตักบีรก็เข้าละหมาด นะครับ ละหมาดไปแล้ว อ่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาเดินมาตามแถวแล้วก็เข้ามาอยู่ในซอฟ ผู้คนเนี่ยเห็นท่านรอซูลอ้าวรอซูลมาแล้วนี่ทำไมก็เลยตัสฟีกเลยตบมือกัน ตบมือท่านอบูบักรเนี่ยก็ไม่ได้หันอยู่ในละหมาดก็หันก็ละหมาดอยู่ก็โดยความคูชุนี่ก็หันละหมาดอยู่ทำไงก็ละหมาดต่อไป แต่ไม่ใช่แค่นั้นอันนี้ผู้คนนี่ก็เริ่มตบมือกันกันเยอะขึ้นนะนะดังขึ้นเนี่ย นะครับ ก็เลยอะไรท่านอบูบักรก็เลย เลยหันมามอง นะครับเพราะว่ามันเยอะขึ้นแล้วก็เลยหันมามองก็พบว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาแล้วเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ อ่า ครับก็เห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นท่านอบูบักร อ่าท่านรอซูลบอกว่าก็ทำสัญญาณว่าให้อยู่นำละหมาดต่อไป นะครับโอ้อันนี้เป็นท่านอบูบักรเนี่ย นะท่านรอซูลเนี่ยให้นำละหมาดต่อเป็นความประเสริฐครับดีใจสรรเสริญอัลลอฮ์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยนบีให้นำต่อไปฉันก็นำต่อไปแล้ว ถึงทั้งที่นบีใช้ให้ทำก็ทำต่อไปได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปแล้วเกริ่นไปตั้งแต่แรกว่านี่คือความนอบน้อมความถ่อมตนของท่านอบูบักรผู้ที่ประเสริฐที่สุดในประชาชาตินี้หลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคอลีฟะห์ท่านแรกเป็นพ่อตาท่านนบีเป็นเพื่อนนบีผู้ช่วยเหลือนบีเป็นผู้อพยพร่วมกับท่านนบีจากมักกะฮ์ไปนครมะดีนะห์ นะครับเป็นผู้ผู้ชายคนแรกที่เข้ารับอิสลาม อะไรต่างๆนานาที่ท่านอบูบักรได้กระทำเป็นความล้วนเป็นความดี ท่านอบูบักรบริจาคทรัพย์สินทั้งหมดนบีถามเหลืออะไรอบูบักรบอกว่าเหลืออัลลอฮ์และรอซูลให้กับครอบครัวนี่คือความยากีนความยาเกนความเชื่อมั่นของท่านอบูบักรที่มีต่ออัลลอฮ์การมอบหมายของท่านอบูบักรที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะเป็นผู้ดูแลครอบครัวของท่าน นะครับซึ่งท่านอุมัรเอาทรัพย์สมบัติมาครึ่งหนึ่งนบีถามว่าเหลืออะไรเขาบอกว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งให้กับครอบครัว ครึ่งหนึ่งนี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่ว่าท่านอบูบักรเนี่ยเอามาหมด ฟีซาบิลละในหนทางของอัลลอฮ์มาช่วยศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยหมด นะครับ ท่านอุมัรจึงบอกว่าฉันเนี่ยไม่สามารถ จะแข่งกับอบูบักรได้อีกแล้ว นะครับเพราะว่าฉันเอามาครึ่งหนึ่งเนี่ยสาว่ามันมันก็มากแล้วนะแต่ท่านอบูบักรเนี่ยเอามาหมดเลย นะครับนี่คือความความดีความสวยงาม นะครับในตัวของท่านอบูบักรโดยเฉพาะเป็นผู้ที่นอบน้อมนบีบอกอยู่ต่อทำทำทำหน้าที่อิหม่ามต่อไปอบูบักร สรรเสริญอัลลอฮ์ครับ ยกมือสรรเสริญอัลลอฮ์ ฟะฮะมิดัลลอฮ์กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์สรรเสริญอัลลอฮ์แต่อะไรครับแต่รอซูลอยู่ข้างหลังเขาจะนำรอซูลได้ยังไง นะครับตอนนี้รอซูลบอกว่านำต่อไปชี้ให้สัญญาณว่านำต่อไป แต่จะนำได้ไงรอซูลอยู่ข้างหลังก็เลยถอยหลังมามายืนในแถว แล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขึ้นไปข้างหน้านำละหมาดผู้คนเมื่อนบีนำละหมาดละหมาดเสร็จแล้วนบีพูดกับผู้คนก่อนเป็นอันดับแรก บอกว่าทำไมอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นในละหมาดแล้วจะไปตบมือทำไมนบีบอกอินนามัตตัศฟีกุลินนิซา ตบมือนี่มันสำหรับผู้หญิง อ้าวแล้วผู้ชายทำไงอ่ะนบีว่าถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นในละหมาดให้เขากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ มันย่อมมีมนุษย์นี่ย่อมมีความบกพร่องแต่อัลลอฮ์นี่ซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮ์นี่ปราศจากอะไรครับข้อบกพร่องมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์อัลลอฮ์นี่สมบูรณ์ ปราศจากข้อบกพร่องแต่มนุษย์นี่ย่อมมีข้อบกพร่องผิดพลาด ซุบฮานัลลอฮ์ ถ้ากล่าวอย่างนี้เนี่ยใครที่ได้ยินเนี่ยก็จะอะไรครับ ก็จะหัน นะก็จะหันมานะและอันนี้คือบอกกับผู้คนเตือนกับผู้คนและนบีก็มาบอกกับท่านอบูบักรว่าอบูบักรทำไมอ่ะ ทำไมท่านไม่นำละหมาดต่อไปในเมื่อฉันเนี่ยได้ให้สัญญาณกับท่านแล้วว่าให้นำต่อไป ท่านอบูบักรบอก เป็นคำพูดที่สวยงามนะครับ บอกว่ามา กานะยันบากีลิบนีอบีกุฮาฟะตะอัยยุศ็อลลียบินนาสบัยนะยะดัยรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูบักรบอกว่าไม่สมควรนะที่ลูกของอบีกุฮาฟะก็คือตัวท่านเนี่ยนะอิบนีอบีกุฮาฟะพ่อของอบูบักรก็คืออบูกุฮาฟะ บอกว่าไม่สมควรที่ลูกของอบีกุฮาฟะหมายถึงตัวท่านเนี่ยนะไม่สมควรที่อบูบักรเนี่ยจะนำละหมาดผู้คนแล้วถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ด้วย ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องหลายครับนี่คือ คือความนอบน้อมความถ่อมตนที่ผมพูดย้ำแล้วย้ำอีก ถึงคนคนนี้ นะครับที่ที่ ที่เป็นคนที่ดีที่สุด แห่งประชาชาตินี้หลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็ใช้และชี้แล้วว่าให้นำละหมาดต่อไปแต่ว่ารอซูลอยู่ข้างหลังจะนำต่อไปได้ไงก็ถอยมาหลังให้นบีนำนี่คืออะไรครับนี่คือคนที่น่ายกย่องให้เกียรติ แต่ชีอะห์โดยเฉพาะชีอะห์อิสนาอาชารียะห์ อิหม่ามสิบสองหรือสิบสองอิหม่ามเนี่ย ประนามฮุกมท่านอบูบักรท่านอุมัรเป็นกาเฟรเป็นเจเวตแห่งกุรอยช์ นะครับเป็นเป็นกาเฟรอะไรต่างๆนานาที่ฮุกมคนนี้ ที่ฮุกกลมว่าคนคนนี้ที่เป็นคนที่ดีที่สุดหลังจากท่านนบีแต่เขาฮุกกลมว่าเป็นกาเฟรเป็นซอนามัยกุรอยชเป็นเจเวตแห่งพวกกุเรช ท่านอบูบักรท่านอุมัร นะครับกอลีฟะห์ท่านท่านแรกและท่านที่สอง เนี่ย คนต่างๆเหล่านี้กลับมาประณามคนที่ดีที่สุดหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่นอบน้อมถ่อมตนขนาดนี้ คนที่นบียอมรับคนที่นบีให้เป็นอิหม่ามต่อแต่ว่าไม่อะตัวเองด้วยความนอบน้อม นะนบีอยู่จะตัวเองจะนำละหมาดได้ไงแต่ว่าพวกชีอะห์กลุ่มนี้ก็มาอะไรครับพวกรอฟิดอนนี่ก็มาฮุกกลม ว่าท่านอบูบักรเป็นกาเฟรเป็นซอนามัยกุเรชอบูบักรและอุมัรเป็น เจเวตแห่งพวกกุเรชและอะไรต่างๆนานาที่พยายามที่จะใส่ไคล้พยายามที่จะด่าทอนะครับซอฮาบะห์อาวุโสนี้แล้วก็ไม่ใช่อาวุโสธรรมดาแต่เป็นคอลีฟะห์ท่านแรกหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นและ จาก เรื่องราวบันนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีมุสลิมมุตตะฟะกุนอะลัย ได้เห็นถึงเรื่องราวได้เห็นถึงความนอบน้อมถึงเห็นถึงความถ่อมตนของท่านอบูบักรและสิ่งต่างๆที่มีในหะดีษบทนี้มากมายนะครับเราคงจะใช้เวลาตรงนี้ในการที่จะบอกถึงประโยชน์หรือว่าฮุกกลมต่างๆคงไม่หมดตรงนี้แต่เน้นย้ำมาตรงที่ท่านอบูบักรที่เป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตน นะครับและเป็นความสวยงามที่ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยคือคนที่เหมาะสมที่ได้สมควรได้รับการยกย่องให้เกียรติคนยิ่งนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺก็จะยกย่องให้เขาสูงคนที่ตะกับบรคนที่เย่อหยิ่งจองหองอิสติกบาร์นะครับสร้างความเสียหายในแผ่นดินดูเหมือนจะสูงส่งไม่หรอกครับอัลลอฮฺก็จะทำให้เขาต่ำ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าผู้คนจะยกย่องแต่จริงๆเขาก็คือต่ำณที่อัลลอฮฺตะอาลาและผู้คนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺนี่ก็จะอะไรครับก็จะไม่ให้เกียรติเขากับคนที่ยะ หยิ่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิงหรือเย่อหยิ่งหรือจองหองนะครับ คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นผู้คนก็จะไม่ยอมรับเขาแต่ถ้าใครนอบน้อมต่ออัลลอฮ์นะครับนอบน้อมต่อผู้คนอัลลอฮ์ก็จะยกเขาผู้คนก็จะให้เกียรติเขาอย่างเช่นอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ทำเป็นแบบอย่างตรงนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะนำเสนอกับพวกเรานะครับจะได้เป็นข้อคิดและจะได้นำไปใช้ในชีวิตของเราครับรายการวันหะดีษได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปคงจะได้มีโอกาสได้พบกับท่านพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์